ถามมาวันนี้ผมแบบว่าไม่ต้องขายอ่ะขายจบแล้ว อ่ะถามมาตอบคำถามให้ฟรีอ่ะไหนๆก็อยู่ด้วยกันแล้วก็แบบ ทุกคนนี่น่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักมากอุตส่าห์มาอยู่กันตั้ง700กว่าคนไม่ยอมไปเว้ย
อาจารย์ไม่ขายแล้วนะคะทุกคน
ไม่ขายแล้ว ให้ฟรีเลยถามมา
ถามเข้ามาเลยรีบถามเข้ามาเลยนะคะ
เดี๋ยวตอบคำถามให้เดี๋ยวให้เวลา10นาทีนะครับขอบคุณมากที่มานั่งดูมีปัญหาอะไรกันบอกมาเลยนะผมนั่งพูดอยู่คนเดียวผมอยากจะรู้ปัญหาของพวกคุณแล้วนะครับ อะไรนะเพจจวนบอสจากการยิง ad
ใช่ค่ะ
ถามคำนี้คุณถามคำนี้คุณทำเพจใหม่ไหมถามคำนี้ มีฐานแฟนตัวจริงอยู่แค่ไหน มีฐานแฟนตัวจริงอยู่แค่ไหนถ้าฐานแฟนตัวจริงไม่เยอะเปิดเพจใหม่เลยครับ แล้วคราวนี้เปิดเพจใหม่นะ เริ่มสร้างฐานแฟนตัวจริงละ เริ่มสร้างฐานแฟนตัวจริงละ เริ่มเอาชื่อคุณเลยอ่ะ ผมบอกได้เลยนะเวลาคุณมีชื่อเป็นมันจะบล็อกยากมันจะไม่ค่อยบล็อก เวลาคุณมีชื่อแล้วยิ่งมีติ๊กถูกเมื่อไหร่นะติ๊กถูกมันไม่บล็อกละ Facebook มันไม่บล็อกคุณแล้วผมมีติ๊กถูกข้างหลังอ่ะติ๊กถูกสีฟ้าเคยเห็นไหม มัน verify มันทำให้เกิด power อะไรบางอย่างฉะนั้น ถ้าฐานแฟนส่วนใหญ่คนที่ยิง ad เยอะๆจะไม่ค่อยมีฐานแฟนตัวจริง คนที่ยิง ad เยอะๆจะไม่ค่อยมีฐานแฟนตัวจริงเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีฐานแฟนตัวจริงเปิดเพจใหม่ได้เลย เริ่มใหม่เลยไม่เป็นไรเอาสิ่งที่ผมสอนเอาไปใช้ นี่น้องอ้อยแบงคอกบอกว่าอาจารย์สนใจคลาส personal branding การเริ่มต้นออกหน้ากล้องมีความสามารถหลากหลายเล่นกีตาร์ได้ถ่ายภาพนาฬิกาวินเทจสวยโอเคน้องจ๋าน้องอย่าหลุดโฟกัสนะจ๊ะน้อง personal branding คือน้องเอาหน้าตัวเองออกมากีตาร์เลิกไปก่อนกีตาร์ไม่มีใครฟังโอเคกีตาร์มันหาตังค์ไม่ได้ ยกเว้นถ้ามันน้องเป็นเจ้าเบิร์ดเอกชัยเจียรกุลลูกศิษย์พี่มันเป็นระดับโลกแต่ไม่เป็นไร เนี่ยในจำนวนนี้นะที่น้องอ่านมานั้นนาฬิกาวินเทจ ถ่ายภาพนาฬิกาวินเทจน่าจะไปได้ดีสุด ออกกล้องอย่างน้อยออกกล้องก่อนออกกล้อง ให้ความรู้อะไรบางอย่างให้ความรู้เรื่องนาฬิกาก็ได้จริงๆคนสนใจนาฬิกาเยอะมาก คนสนใจนาฬิกาเยอะมากพูดเรื่องนาฬิกาที่มีความรู้ทั้งหลายแหละ ว่านาฬิกาชิ้นไหนขายได้นาฬิกาจะดูยังไงว่าของดีของเก๊อ่ะอันนี้คนก็อยากรู้นะ
ค่ะ
นาฬิกาดูยังไงว่าของดีของเก๊ผมเปิดใน Google แม่งเต็มไปหมด AP ทำไมราคา AP แม่งพันกว่าบาทอะไรเงี้ยคุณต้องไปบอกคนอันนี้ก็ทำได้นะครับ เอาละ ทำอย่างไรโรงแรมจะเลือกเราผลิตเฟอร์ให้เขาเมื่อมีคนยื่นราคาแข่งอ้าวเดี๋ยวก่อนใจเพชรจ๋า อ่ะคิดภาพตอนนี้ถ้าเป็นโรงแรมก็จะเลือกเราผลิตเฟอร์ให้เขา ถ้าคุณเป็นเจ้าของโรงแรมตอนนี้คุณอยากจะ เริ่มธุรกิจโรงแรมไม่จริงๆจริงๆเนี่ยคนขายโรงแรมเยอะกว่าคนซื้อโรงแรม
ค่ะ
<laughs> คนขายโรงแรมเยอะกว่าคนซื้อโรงแรมคนตั้งใจจะ ขยายโรงแรมหรือลงทุนอะไรเพิ่มกับโรงแรมมันต้องมีน้อยกว่าแน่นอน แปลว่าอะไรแปลว่าน้องอาจจะต้อง pivot ภาษาอังกฤษเรียกว่า pivot คือ เอ๊ะมีคนอื่นไหมที่กูขายให้ได้ที่เขาอยากได้สิ่งที่ฉันต้องการ นะตัวคิดเอาข้อนี้ไปคิดเป็นโจทย์นะครับเป็นโจทย์นะแต่ผมว่าเขาจะต้องดูตลาดของเราด้วยเพราะว่าช่วงนี้อย่างที่รู้กันโรงแรมเขาไม่ได้มานั่งคิดเรื่องของการขยาย renovate เพราะฉะนั้นงบสุดท้ายที่เขาจะซื้อคือซื้อเฟอร์นิเจอร์น้องเข้าใจเปล่า
คุณวรวุฒิอาจารย์ครับ SMC กับคอร์สสอนทำคอร์สออนไลน์ต่างกันยังไง
คุณอวรุษเป็นคำถามที่ดีมากคอร์ส SMC นะครับเป็นคอร์สที่สอน อาณาจักรหมดทุกอย่างวิธีการรวมทั้งคอร์สออนไลน์ด้วยพูดง่ายๆคือ การทำคอร์สออนไลน์เป็นหนึ่งส่วนในธุรกิจความรู้ทั้งหมดเลยผมเป็น subset นะ ธุรกิจความรู้นี่คือคุณสามารถในองค์ความรู้อันเดียวนะองค์ความรู้อันเดียวเช่นซ่อมมือถือ องค์ความรู้อันเดียวเปิดคอร์สได้ ขายคอร์สออนไลน์ได้ เปิด coaching ได้เจอตัวกูจับมือทำได้ แล้วโค้ชผ่านซูมได้เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่คุณโค้ชผ่านซูมได้เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม คุณสอนคนได้ทั้งทั่วโลก จริงป่ะผมบอกได้เลยนะธุรกิจความรู้นี่แม่งลูกศิษย์ของผมมันผลิตเงินกันมหาศาลเนี่ยเจ้านิดหน่อยเนี่ยซูมโค้ชคนผ่านซูมตีน่าเทเลอร์อยู่อเมริกาโค้ชคนผ่านซูม จ่ายตังคนละหลักหมื่นใช่ไหมสมมติคนละ 20,000 ผมจำไม่ได้ราคาเท่าไหร่สมมติคนละ 20,000 เขารับจ็อบเดือนเดียวอาทิตย์เดียวแค่10คนก็ 200,000 แล้ว แล้วบางทีโค้ชทั้งกลุ่มเลยเว้ยไม่ใช่ทีละคนนะโค้ชทั้งกลุ่มสมมติว่าคนลงมา6คนในซูมคนละ 20,000 ก็เท่าไหร่160,000 120,000 120,000สมมติอาจจะต้องหลายโค้ชหลายครั้งถ้าเป็นกลุ่มก็โค้ชหลายครั้งหน่อยแต่ผมไปบอกโมเดลธุรกิจทั้งหมดเลยพูดง่ายๆคือผมเอา โยนวิธีการทำธุรกิจให้คุณทั้งหมดเลยใครไม่ CF วันนี้นี่ผมเสียดายแทนบอกได้เลยราคาต่ำที่สุดแล้ว 26,500 บาทสามารถแล้วผมใจปั้มแค่ไหน คุณเอาสิ่งที่ผมสอนอะไรก็ได้ในทุกคอร์สเนี่ย อะไรก็ได้เนี่ยในหนังสือเสียงเนี่ย แล้วเอาไปเป็นองค์ความรู้ของคุณสมมตินี่คือองค์ความรู้หนึ่งอันสอนคนคิดวิธีคิด หรือสอนคนขายของออนไลน์สอนคนขายของออนไลน์ สมมตินี่คือคุณเรียนวิชานี้ไปแล้วนี่คือองค์ความรู้หนึ่งองค์ความรู้ แล้วคุณเอาไปสร้างอาณาจักรธุรกิจของคุณเองทำเงินได้กี่ล้านกี่ล้านก็ว่าไปคุณเริ่มมีธุรกิจมีลูกศิษย์ แล้วคุณก็ไปสอนต่อแล้วอันต่อไปคุณก็มาจับอันนี้คุณมีคอร์สอันที่2แล้วเว้ย มาจับอันนี้มีคอร์สอันที่3แล้วเว้ยคอร์สแรกกูทำได้ล้านหนึ่งคอร์สที่2ทำได้ล้านหนึ่งคอร์สที่3ทำได้ล้านหนึ่ง แค่นี้คุณก็มีอาณาจักรทับถมของคุณแล้วคุณก็มีเหมือนมีสาหลายสาขาเข้าใจเปล่า โอเคชอบนั่งสมาธิและชอบนั่งทางจิตวิญญาณเราจะให้ความรู้ฟรีๆเขาอย่างไรโอเค
ควรเรียนคอร์สไหนของอาจารย์ดีคะ
เรื่องสมาธิผมแนะนำนะ เรื่องสมาธิเนี่ยเป็นเรื่องที่คนซื้อ คนส่วนใหญ่ไม่ยอมจ่าย เก็ตป่ะ มันไม่ใช่ถ้าฝรั่งถ้าคุณพูดภาษาอังกฤษได้นะผมให้ความรู้อย่างนี้เลย ถ้าคุณสอนฝรั่ง คุณเก็บตังค์ได้ แต่ถ้าคุณสอนคนไทย คุณเก็บตังค์ไม่ได้ เรื่องนี้ถือว่าเป็นสินค้าราคามันต้องเป็นสินค้าให้ฟรีกัน ใครที่มาสอนนั่งเก็บตังค์เรื่องคอร์สสมาธิเขาจะไม่จ่าย แต่คุณสามารถหาตังค์กับฝรั่งได้ลูกศิษย์ของผมอะผมไปสอน ลูกศิษย์คนไทยที่ยุโรปผู้หญิงนะผมก็บอกอย่างนี้ตรงๆเลยบอกสอนคนนั่งสมาธิแต่สอนฝรั่งนะอย่าสอนคนไทย เขาเก็บตังค์ได้เลย ฝรั่งยอมจ่ายเรื่องพวกนี้แต่คนไทยไม่ยอมอันนี้ต้องยอมรับคุณต้องเข้าใจตลาดของคุณอ่ะโอเคถ้าจะสอนเรื่องจิตวิญญาณ แนะนำอย่าใช้คำนี้ คำว่าจิตวิญญาณคนไม่ค่อยจ่ายตังค์คนไม่เข้าใจ คนไทยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เริ่มบางอย่างก่อนที่สอนคนแก้ปัญหาสอนคนแก้ปัญหาเรื่องยกตัวอย่าง เนี่ย พอล่านักจิตวิทยาใช่ไหม คนมีปัญหาเรื่องอะไรที่มันเป็นเยอะที่สุด อย่าใช้คำว่าจิตวิญญาณจิตวิญญาณคนไม่เข้าใจเขาสำคัญเวลาคนไม่เข้าใจอะไรหรือเข้าใจพลาดอะไรกันนะคุณจะขายมันไม่ได้ อย่าใช้คำว่าจิตวิญญาณใช้คำว่าอะไรดีพอล่า
วิญญาณเหรอ
คุณน้องอาจจะใช้คำว่าจิตวิทยาก็ได้
ใช่ใช่
จิตวิทยาดีกว่าเช่น จิตวิทยาแห่งการหาคู่ เห็นไหม
ส่วนคอร์สพละจะเป็นจิตวิทยานำหน้าตลอดเลย
ใช่
จิตวิทยาความมั่นใจจิตวิทยาคู่
จิตวิทยาทำไมมันดีรู้ป่ะมันมีคำว่าวิทยาไง
เออ อืม
มันเป็นวิทยาศาสตร์ แต่ถ้าใช้ว่าจิตวิญญาณเมื่อไหร่คนส่วนใหญ่จะ ไม่จะเชื่อพระมากกว่าอย่างนี้ดีกว่า คู่แข่งคุณคือพระเขาจะคู่แข่งคุณคือพระ
มาคือใช่ คู่แข่งเป็นพระเป็นหมอดูอะไรไป
<laughs> ใช่คราวนี้คือแบบคุณเหนื่อยละคุณเหนื่อยละไม่เอาโอเคสอนนานแล้วนี่เหมือนกับ เข้าใจป่ะน้อง คุณบอกว่าผมไม่รู้เรื่องมือถือไม่รู้ซ่อมอะไรไม่รู้ทำไงเรียนธุรกิจจากใจไปคุณรู้วิธีการทำธุรกิจแล้ว คุณก็ไปสอนต่อคนอื่นได้ละ มีคนลงสัก5 คนคุณก็โอเคแล้วนะ ได้เงินคืนแล้วนะ5 คนอ่ะ5 คนคนละพันอ่ะสมมุติอ่ะ5 คนคนละพันก็5,000แล้วนะแล้วแถมคุณได้ทวนอีกเวลาคุณสอนคนอื่นคุณได้ทวนอ่ะ ทบทวนอ่ะแล้วเขารักคุณอีกอ่ะอะไรมันจะเจ๋งปานนั้น
คุณเงินล้านของปู SMC เท่าไหร่นะคะอาจารย์ SMC
<laughs> อะไรนะ
SMC เท่าไหร่คะ
26500
SMC
26500นะคะแล้วก็
ก็คืออันนี้ ไม่ใช่
นี่นี่ตรงหน้าพี่
นี่
อันนี้ค่ะอาจารย์
อันนี้คืออันเดียวกันนะครับ SMC หรือ Superstar Millionaire Coach ทำไมใช้คือว่า Superstar Millionaire Coach คุณให้สอนให้คุณเป็น Superstar ให้คุณเป็น Millionaire คือรวย แล้วก็เป็นครูด้วยนะครับเป็นครูเป็นอาจารย์คนนี่โคตรจะประเสริฐดีมากเลย ไม่มีธุรกิจไหนเจ๋งกว่านี้ละผมจะไม่มี ผมบอกได้เลยนะเวลาคุณไปนั่งคิดเรื่องธุรกิจนะ คุณจะ อย่างที่ผมบอกอะเราจะต้องทำธุรกิจที่ เราได้ด้วยและคนอื่นได้ด้วย เราธุรกิจที่คนอื่นได้ประโยชน์เราไม่ขายอะไรที่แม่งแบบ อย่างยกตัวอย่างขายชานมเงี้ยถ้าผมขายชานมผมก็ไม่เอาเหมือนกันนะเพราะอะไร น้ำตาลเยอะอะ เรายิ่งขายดีคนอื่นยิ่งมีโทษอะเขายิ่งได้โทษอะไม่โอเคอะ ใช่ไหมยิ่งเรารวยเท่าไหร่คนอื่นก็ได้ยิ่งได้แต่ผมบอกได้เลยธุรกิจความรู้ สุดยอด ยิ่งคุณขายดีเท่าไหร่คุณยิ่งให้ประโยชน์คนเท่านั้น ยิ่งคุณขายดีเท่าไหร่คนยิ่งเปลี่ยนชีวิตมากเท่านั้นแล้วคุณจะไม่มีทาง ตันหมายความว่าอะไรผมจะสอนวิธีการ คุณไม่ต้องกักความรู้เลย คุณไม่ต้องไปนั่งแบบเป็นอาจารย์ประเภทที่ว่า เฮ้ยมึงห้ามเอาของกูไปสอนนะลูกศิษย์กูมึงห้ามเอาของกูไปสอนนะเดี๋ยวมึงมาเป็นคู่แข่งกู มึงเป็นลูกศิษย์ล้างครูเหรอ ไม่ต้องคุณไม่ต้องคิดอย่างนั้นเลยเพราะผมจะสอนวิธีการที่คุณจะ มีคอร์สใหม่ได้ตลอดเวลา คุณไม่เคยหมดมุก หมดมุกเมื่อไหร่ก็เอาของผมไปก๊อปไปสอนเลย <laughs> ก็กลับมาพวกนี้แล้วก็มานั่งเรียนอยากชอบอันไหนมีเต็มไปหมดเลย audiobook ของผมอะหนังสือก็มีตั้งเท่าไหร่มานั่งอ่านปุ๊บเดียวคุณก็สอนได้แล้วเนี่ยใครทำเขานั่นนะเจ้าใหม่อะเจ้าใหม่อะหนังสือเล่มเดียว ไม่ใช่ของผมด้วยเป็นหนังสือของคนอื่นด้วย แล้วก็ไปเปิดคอร์สอะไรแต่ฮันนี่เนี่ยทำฮันนี่ทำชอบเอาของผมไปสอนหรือไม่หมอทีมก็มี เจ้าลุงก็มีเอว่าก็มีชอบเอาอะไรที่ผมสอนแล้วก็ไปสอนต่อ ก็ได้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ไปนั่งตามผมก็โอเค พี่สอนคอร์สอื่นก็ได้วะกูก็เบื่อเหมือนกันเรียนคอร์สเดิมๆกูก็เบื่อเหมือนกัน นั่นแหละ
คุณอาภาพัฒน์ถามว่าเป็นหนังสือเสียงหรือเป็นคอร์สออนไลน์คะ เป็นคอร์สออนไลน์นะคะทุกคนเรียนเป็นออนไลน์นะคะ ก็เรียนเป็น Facebook กลุ่มปิดนะคะ เข้ามาเรียนได้ตลอดเวลาทั่วประเทศทั่วโลกเลยนะคะ ก็ แล้วก็
ป๊อปลาวาโอเค ป๊อปลาวาเขาบอกกำลังทอคอร์สออนไลน์สอนนวดไทยโอเคนะจ๊ะ เรื่องการนวด จำไว้ ผมแนะนำนะเป็น ไม่ต้องสอนให้คนไทย ถ้าจะได้ราคาต้องสอนฝรั่ง เข้าใจป่ะ ฝรั่งแล้วต้องจำไว้เลยว่าเวลาคนฝรั่งนี่แม่งคิดถึงคนไทยมันจะต้องมีคำว่าถ้าพูดถึง Thai massage มันจะคิดทะลึ่งไปอีกแบบหนึ่ง จำไว้ ประเทศโลกนี้แม่งเป็นแบบนี้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการแบรนด์ของน้องมันจะต้องเป็นแบรนด์ดูแพง มันจะต้องเป็น Thai massage for health เขียนให้ชัดเจน Thai massage for แต่ต้องสอนฝรั่งนะจ๊ะ สอนคนไทยไม่ได้ราคาสอนแต่สอนข้อดีของการสอนออนไลน์ คือมันฝรั่งเรียนได้ทั่วโลก แล้ว marketing ออกไปแบบนี้ marketing คือ เพราะส่วนใหญ่คนก็ยังติดอยู่ที่บ้านกันอยู่ช่วงเนี้ย ทำเป็นจริงๆน้องทำเป็น private coaching ก็ได้ แพงมากนะเนี่ย สอนเป็น Zoom coaching massage ให้กับแฟนเขา massage couple massage for couples massage for สำหรับสามีภรรยาทำให้กันเอง จะโอเคกว่า ได้ตังค์เยอะด้วย ชาร์จแพงได้ เป็น private คนจะชอบเป็น private คนรวยจะชอบทำเป็น private มากกว่า โอเคไหม
อาจารย์ให้แพงมาก
เออ อันนี้เหมือน private coaching เลยทำไม
ถามเข้ามาเยอะมากเลยนะคะเลือกอ่านให้อาจารย์ฟัง
เออ เดี๋ยววันนี้ผมไปเอา เนี่ยวันนี้คนก็ยังนั่งดู600
ใช่อาจารย์ 700 กว่าคน
ก็อาจารย์ให้แพงอ่ะ พูดเหมือน
เฮ้ย
private เลยอ่ะ
อืม
600ก็เอ้ยคบบัณฑิตติดรถฟังยังมีไหมครับ มีครับ อันนั้นไหมให้ดูหน่อยได้คบบัณฑิตติดรถฟังที่ตั้งเป้าอ่ะ อันนั้นเป็นซีดีแผ่น audio แผ่นแรกๆของผมเลย private coaching ราคาเท่าไหร่คะ
ยังไม่จบ
ตอนนี้ผมเปิด private coaching นะครับ ใน เดี๋ยวนะ อันนี้ก็แปลกๆ อันนี้มันเปลี่ยนตอนนี้ผมเปิด coaching เจอตัวด้วยนะครับ บางคนก็อยากเจอตัว บางคนก็อยากเป็นซูมนะครับซูมก็ในถ้าซูมก็ราคาพิเศษหน่อยนะครับ ราคา private coaching เจอตัวนะครับ เจอตัว บอกดีไหมเนี่ย ราคารุนแรงนะ เจอตัวผมอะ
โอ้ยไม่แรงบอกเลย
ไม่แรงเหรอ
เออ
เพราะคนจ่ายตังมาทีเจอที่ครึ่งล้านอะเจอผมราคาเจอ private coaching เจอตัวของผม300,000นะครับ ผมพูดตรงๆเลยกำลังจะขึ้นแล้วด้วย อ่ะ พูดได้ตรงพูดกับคุณตบชัดๆเลย private เท่าไหร่คะ คือ300,000ครับ300,000คือ3ชั่วโมง แต่ว่าส่วนใหญ่ผมเกินเวลาให้ แล้วจะจัดทีมมาให้เลยไว้ปรับเพจปรับอะไรให้เลย แล้วส่วนใหญ่ผมให้มาเจอครั้งที่สองด้วยบอกตรงๆผมแบบ คือผมเวลา จำไว้เวลาคุณมาโค้ชกับผมเนี่ย ผมห่วงอย่างเดียวคือผลลัพธ์ ไม่ใช่ห่วงคือ ผมการันตีคือผลลัพธ์ คุณจะต้องเดินออกไป แล้วมันต้องมีอะไรเปลี่ยนแบบเห็นได้ชัดจับต้องได้ ไม่ใช่บางคนมาพูดว่าเรียนอาจารย์บัณฑิต แล้วกลับไปไม่เห็นผลเลย มันเสียชื่อเว้ย ถ้าใครจะเรียนซูมนะครับในเรียนในซูมราคา 200,000 บาท เรียนสอนซูม coaching ผ่านซูมนะครับ private coaching ผ่านซูม 200,000 บาท ถ้าเจอตัวเป็นๆเลย 300,000 บาทนะครับ โอเค มีคำถามอะไรอยากดูอ่านจัง นี่ในนี้ก็มีคำถามด้วยนะ ต้องถามเขาบ้าง
เออ
ทอฟฟี่ทอฟฟี่นี่รู้จัก ทอฟฟี่ใน IG นะครับใน IG อ่ะมาด้วยกันใกล้ๆ นั่งสมาธิแบบอาจารย์สอนแล้วลองคิดเล่นๆบางเรื่องอ่ะ ทอฟฟี่บอกว่านั่งสมาธิแบบอาจารย์สอนแล้ว ลองคิดเล่นๆ บางเรื่องที่เว่อร์กว่าที่เคยได้มา เท่ากับผลลัพธ์คือได้มาง่ายๆแบบไวมากๆเลยค่ะ
อื
เออ
ม
จริงๆ เวลาคุณนั่งสมาธินี่คุณกำลังทำอะไรรู้ไหมคุณกำลังจูนตัวเองกับพลังจักรวาล คุณกำลังพูดง่ายต่อ Wi-Fi คนที่ไม่นั่งสมาธิ และหรือนั่งสมาธิไม่เป็น พูดง่ายๆคือใช้ชีวิตแม่งไม่เคยต่อ Wi-Fi ไม่รู้ด้วยว่ามี Wi-Fi
อืม
ไม่รู้ด้วยมีอินเทอร์เน็ต
บางคนตายไปแล้วยังไม่รู้เลย
<laughs> คนตายไปแล้วยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้ว่าเอาตัวเองมี Wi-Fi
<laughs> โอเค อาจารย์คะเราทำ MLM มาหลายปีตอนนี้อยากทำออนไลน์เรียนคอร์สไหน นี่เริ่มที่นี่เลยน้อง คนที่ทำ MLM เนี่ยมีข้อได้เปรียบอันหนึ่ง เพราะว่าเวลาคุณทำ MLM เนี่ยพวกเขาจะ train คนเรื่องการ mindset เรียนเรื่อง mindset เรื่องการขาย
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยจัดการเลยขายเลย แต่ว่าต้องขายอะไรที่คุณชอบที่คุณอิน
อืม
แต่ว่าอย่าเป็นแบบ MLM ทั่วไปที่ยัดเยียด อันที่ คนทนไม่ได้กับMLM เพราะว่าอะไร เจอหน้ากูแม่งขายด่าเลยใช่ไหมเจอหน้ากูแบบว่ายังไม่ทันคุยอะไรอ้าปากกูขายด่าเลยฉะนั้น เพราะฉะนั้นนี่ถือเป็นทำไมอ่ะ อะไรที่มันจะช่วยก็คือการที่เราให้ก่อน
อืม
เราให้อะไร ให้ความรู้ ให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์กับเขาก่อน รับใช้เขาก่อน เพราะจำไว้นะ ถ้าคุณเป็นอารมณ์ของคนที่เคยเป็น LM มา MLM มา แล้วพอมาอยู่ออนไลน์ปุ๊บเนี่ย เรื่องนี้เรื่องนี้ให้เลย ให้กับคุณไปฟรีๆเลย อย่านะ เจอกันช่วงแรกๆ อย่าขายของแรง อย่าเห็นหน้าคนเพื่อนๆของเรา เป็นกระเป๋าตังค์ เข้าใจเปล่านี่คืออุปนิสัยของคนที่ไม่มีสินค้าสต็อกอยู่ เวลาใครเป็น มีสินค้าสต็อกอยู่ไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตเอง หรือว่าทำเป็น LM ซื้อของซื้อมาเป็นสต็อกใหญ่ๆใช่ไหม
อืม
อารมณ์ของคนเหล่านั้นคือเจอหน้าใครกูอยากขายของหมดเลยเพราะกูห่วงสต็อกกู เข้าใจป่ะใช่ป่ะพละ
ใช่
<laughs> รู้ได้ไง เคยทำอะไรมาก่อนนะ
MLM ก็ทำมาเป็น10 ปี
อะไร
ใช่ทำมานานมากแล้วก็จะรู้นิสอุปนิสัยของคนที่สำเร็จและไม่สำเร็จใน MLM เยอะมาก
โอเคนั่นแหละพี่พูดถูกไหมล่ะ
อืม ถูก
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องต่อต้าน
อืม
ความสัญชาตญาณเก่าของเราในการที่มันเคยเป็นคนเป็น มีสต็อกของเหลืออยู่เยอะ
อืม
เพราะมันจะเห็นหน้าทุกคนแม่งอยากจะขายของผมเจอมาเยอะเจอลูกศิษย์ก็บางเป็นมันมาขายผมด้วย <laughs> เจอหน้าผมมันมองผมเป็น
หน้าปุ๊บขายเลย
ใช่ <laughs> คือแล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะเวลาคนทำแบบนี้กับคน เขาจะเริ่มไม่เชื่อใจคุณละ
อืม
เขาจะไม่เชื่อใจคุณละ เขาจะเห็นว่าขอบใจนะจ๊ะ จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้ารีบกลับบ้านเถอะ
เดี๋ยวกัน
เคสจะกลับละ พอลล่าจะอยู่กับผมต่อเพราะพอลล่ามาเช่าบ้านเช่าคอนโดอยู่ที่เดียวกับผมเลยเว้ย เช่าคอนโดอยู่ที่เดียวกับผมสามารถที่จะกลับบ้านได้
ได้นานกว่าคนอื่น
มาเป็นทีมงานคนสุดท้ายครับคนนี้ <laughs> ช่วยผมได้ โอเค นั่นแหละ เพราะฉะนั้นถ้า MLM นะจ๊ะแนะนำคอร์สนี้เลย คอร์สที่เป็นความรู้อะ
อืม
อย่าเรื่องขายของผมว่าคุณทำได้เรื่องขายของไม่ใช่เรื่องการขายของออนไลน์ผมว่าคุณทำได้ แต่ว่า จงเป็นผู้ให้ความรู้เป็นผู้สอน จริงๆนะอย่างยกตัวอย่างไปเลย MLM คุณได้ถูก train ฟรีมาแล้วใช่ไหม อะไรที่มันเป็นทักษะที่คนอยากได้ตอนนี้ทักษะการขายทักษะการพูดที่เวลาคุณอยู่ MLM เขา train คุณมาเรียบร้อยอ่ะ
โคตรเยอะ
คุณเอามาสอน
MLM จริงอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
เนี่ยมาอยู่นี่ ใช่ไหม
อืม ตรงไหนได้อะอยู่เลย น่ารักไหมคะ
<laughs>
พวก MLM เนี่ยคือเขา train แบบเรื่องพัฒนาตัวเองอยู่แล้วเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็จริงๆอ่ะก็ครูเคยทำนะ ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้ว เคยทำ MLM มาเยอะมากแล้วรู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะคน MLM มาเก่งแต่แค่ไม่รู้ว่า
อืม
เออส่วนใหญ่ก็คือเหมือนไปง้อ ซื้อให้เขาตื้อให้เขาซื้ออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าภาพลักษณ์ไม่ดีแต่จริงๆแล้วว่าทุกคนเก่งมากเขาแบบ
ใช่ ใช่ ใช่
train อย่างดีดังนั้นคุณแค่ออกมาให้อะไรบางอย่างให้คนก่อนอย่าเพิ่งใจเย็นๆอย่าเพิ่งหิวกระหาย
ใช่ ใช่ใช่
อย่าส่งพลังงานความหื่นกระหาย
<laughs>
<laughs> ให้กับเขาอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ คุณจะไม่สำเร็จฟังดีๆฟังดีๆนะถ้าคุณจะทำออนไลน์ไม่สำเร็จถ้าคน
อืม
sense ได้ถ้าคนในออนไลน์รู้สึกได้ว่าคุณกำลังหิว
อืม
คุณกำลังหิวเงินเขาคุณกำลังอยากขายเหลือเกิน
อืม
คุณกำลังแบบโอ้โหมึงร้อนเงินหรือไงเนี่ยหรือว่ามึงมองหน้ากูมึง
อืม
พยายามให้คนมองหน้าคุณแล้วแบบฉันรักคนนี้จัง
อืม
แล้วตอนนั้นคุณจะขายอะไรก็ได้
ใช่
คุณอยากจะขายอะไรเขาก็ซื้อ
อืม
แต่มันสำคัญกว่าถ้าคุณมีภาพลักษณ์ที่ดีมีภาพลักษณ์ของการเป็นผู้ให้เพราะฉะนั้นผมแนะนำเลยเนี่ยคอร์ส
อืม
knowledge business เนี่ยคุณหากินได้ตลอดชีวิตอะ
จริงโคตร
คอร์สการสอนการทำธุรกิจความรู้ แล้วจริงๆแล้วคุณไปเรียนมาเยอะแล้วคุณจริงว่าคนที่ทำออนไลน์คนที่ทำอะไรจริงๆคุณรู้มากกว่าที่คุณคิดอะ
<laughs> จริง
คนส่วนใหญ่ชอบประเมินความรู้ตัวเองต่ำ
เองต่ำไป
ใช่แต่มัน
แล้วจะชอบคิดว่าอย่างงี้ว่าเอ้ยความรู้นี้คนอื่นน่าจะรู้แล้วแหละมั้ง
ใช่จริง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 
<laughs> เออ
แล้วก็จริงๆผมสอนวิธีกันในนี้ว่า ไอ้ที่คุณรู้หลายๆเรื่องเนี่ย
อืม
จะสอนเรื่องไหนก่อน
อืม
สอนเรื่องไหนก่อนรู้ป่ะ สอนที่มันขายได้ก่อน
อืม
ที่มันคนมันต้องการก่อนอย่าเพิ่งไปสอนประวัติศาสตร์ สามก๊ก แบบสอนอะไรพวกนี้อย่าเพิ่งคุณมีความรู้เรื่องนั้นไม่ต้องมันขายไม่ได้มันไม่ได้ตังค์โอเคป่ะขายอะไรที่มันขายได้ก่อน
อืม
แปลว่าคุณต้องรู้ปัญหาคน คนมันจะซื้อปัญหา
อืม
ซื้อวิธีการแก้ปัญหาซื้ออะไรที่มันหาตังค์ได้ทันที โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำเลยนะอันนี้ ธุรกิจความรู้อ่านว่าธุรกิจความรู้ knowledge business
Knowledge
knowledge business mastery นะครับชื่อเก่าคือ SMC ถ้าใครงงนะครับมันก็คืออันนี้ละอันเดียวกัน
อืม อันเดียวกัน คือกัน
อ้าว มีอีกอันหนึ่งที่เอาคุณเอาเป็นองค์ความรู้ไปสอนได้เลย
อือหือ
คือเมื่อกี้มีคนถามมา คบบัณฑิตติดรถฟังยังมีอีกไหม
อืม
อันนี้คือนะครับคือชื่อคอร์สคือว่า ตั้งเป้าให้เร้าใจ
ตั้งเป้า อืม
เขาชื่อว่าตั้งเป้าให้เร้าใจ คุณเอาคอร์สนี้ไปสอนก็ได้
อือฮึ
ถ้าคุณบอกไม่มีองค์ความรู้อะไรเลยอาจารย์ ตั้งเป้าไง แล้วคุณเจอเทพของการตั้งเป้าในประเทศนี้ ผมตั้งเป้าจนตัวเองขึ้นไปเป็นคนดับหนึ่งของโลกอะ จากคนธรรมดาจากนักเรียนอัสสัมธรรมดาที่แม่งแบบ เตี้ยที่สุดในชั้นไม่มีอะไรจุดเด่นเลยไม่มีจุดเด่นหาอะไรเลย <laughs> ไม่มีจุดเด่นอะไรผู้หญิงไม่มองสักคนอะเคยเปล่าตั้งเป้าจนมาได้ขนาดนี้ผมเป็นเทพอะ
อืม
เพราะฉะนั้น
ไอจีแบตหมดแล้วจ้า
เดี๋ยว
ยกเลิกยกเลิกไปเลยใช่
ยกเลิกเหรอ โอเค อ่ะ คุณเอาไปเรียนอันนี้ไปสอนก็ยังได้เปิดคอร์สจริงๆเรื่องตั้งเป้านี่คุณหากินได้ตลอดชีวิตน้อยทุกคนแม่งต้องเรียนตั้งเป้าหมดอะทุกคนในโลกนี้ต้องเรียนตั้งเป้าหมดแล้วเขาจะยอมจ่ายกับเรื่องนี้
อืม
โอเคเอานี้เป็นองค์ความรู้อันนี้ให้ราคาพิเศษ จากเหมือนกันจาก 3,900 นะปกติ 4,900 นะขายในช็อปของผม 3,900 วันนี้ให้ราคาพิเศษ 2,900 CF เข้ามาเลย 2,900 นี่มัน 2,900 นี่ คือไม่ใช่แค่ให้ไปเรียนเฉยๆนะ ให้เรียนแล้วไปสอนต่อ พูดง่ายๆคือให้ ลิขสิทธิ์ไปด้วย
โอ้
ให้ลิขสิทธิ์
ทำไมใจปั้มแบบนี้ทำไมใจดีแบบนี้
จริง
เออ
ให้ลิขสิทธิ์ไปด้วย
อืม
ครับนี่มันน่ารักมากนะผมแล้วผมบอกได้เลยว่าไม่มีใครตั้งเป้าได้ สอนตั้งเป้าได้ชัดขนาดผมแล้ว
อืม อืม
ส่วนใหญ่เขาเรียนแล้วเรียนคนอื่นแล้วมาสอนต่อเรียนฝรั่งแล้วมาสอนต่อตัวเองไม่เคยไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะแต่ผมผลลัพธ์คุณเห็นผลลัพธ์ของผมไหม
อืม
ผลลัพธ์ในชีวิตของผมอะไม่ว่าจะเป็นด้านครอบครัวด้านความสัมพันธ์ด้านภรรยาด้าน ความมั่งคั่งความร่ำรวยด้านการงานด้านอะไรผมให้เห็นผลลัพธ์ คุณเอาไปสอนต่อได้เลย
อืม
โอเคใครสนใจก็
คุณขอราคาจักรวาลทำงานให้ด้วย
จักรวาลทำงานให้นะครับอันนี้จาก 4,900 ก็เหลือ 2,900 นะครับ
อือหือ
2,900 ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะต่อไปนี้ต้องเปลี่ยนราคาแล้วว่ะ
อืม
จะ 2,900 ไม่ได้แล้วราคาถูกมากนี่คือจักรวาลทำงานให้อ่านกลับด้านไปแล้วกันไม่มี คนมานั่งกลับกล้องเลยเว้ยจักรวาลทำงานให้นะครับอันนี้ดีมาก
อืม
ๆสอนเรื่องพลังแห่งอารมณ์ อันนี้จะเปลี่ยนชีวิต มันเปลี่ยนชีวิตคนมาหลายคนแล้วจริงๆมันหมดสต็อกไปเรียบร้อยแล้ว
อือหือ
อ่ะ อันนี้ก็คือ ตั้งเป้านะครับ น่าสนใจทุกคอร์สเลยโอเคก็เริ่มสักคอร์สหนึ่ง
<laughs> เอาสักก้อนหนึ่ง
เริ่มสักคอร์สตาม budget ตามงบของคุณแล้วกัน
เออ เอาที่สบายใจ
เอาที่สบายใจที่พูดมานะครับ
อืม
แต่ว่า ถ้ายังใหม่กับเรื่องนี้ก็ เนี่ยตั้งเป้าไปก่อนเลย CF 2,900 บาทตั้งเป้าให้เราใจนะครับ
อือหือ
ทีมงานของผมรอตอบอยู่แล้วแต่อย่าลืม โอนเงินเข้าบัญชีเลยดีกว่าถ้าง่ายนะง่ายง่ายๆนะโอนเงินเข้าบัญชีเลยเพราะว่าทีมงานผมคงตอบไม่ทันแล้วล่ะ
ได้
มีเยอะมากแล้วเราก็ไม่ได้ตั้งโค้ดตั้งอะไรมาเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนกับตอนคนอื่นที่วันนี้คือทีมงานแม่งกลับบ้านหมดเลย
โอ้ยมีใครอยู่แล้ว
โอเค โอเคใครสนใจนะครับจักรวาลทำงานให้ 2,900 อันนี้ก็ 2,900 เช่นกันนะครับ
อือหือ
มีอะไรอีกมีองค์ความรู้อะไรอีกที่ไปอย่าลืม มีอะไรคำถามเข้ามาเดี๋ยวอ่านคำถามก่อน
จักรวาลทำงานให้กับ690ล้านต่างกันยังไงคะ
อ๋อแต่690ล้านสอนอาจารย์กำลังทำงานให้เนี่ยสอนเรื่อง โอ้ย690ล้านมันเป็นคอร์ส training
จริงจัง
จริงจังโอ้โหมี train กันเป็นแบบ
อืม
คือพอคุณเข้าใจว่าเวลาคอร์สของผมเนี่ยเวลาเป็นคอร์สสมมติเป็นคอร์สใหญ่ๆอย่างนี้ใช่ไหม
อือฮึ
คอร์สใหญ่ๆทีแบบ สอนทีแบบ20ชั่วโมง
อืม
15ชั่วโมงมันคือมันแตกต่างยังไงอันนี้คือฟังข้อมูลเฉยๆอ่ะอันนี้คือฟังข้อมูลจักรวาลฟังข้อมูล2ชั่วโมง นะ ก็ได้บางคนฟังบ่อยๆก็ get ใช่ไหม
อือฮึ
ก็แบบ โตได้มันก็ได้ผลบางคนก็ แต่บางคนชอบแบบถูก train เช่นถูก train มันคืออะไรเวลาคุณมาเรียนคอร์สแบบนี้ใช่ไหมผมจะมี ที่ผมแตกต่างจากคนอื่นแตกต่างจากมหาลัยทั่วไปคือมันไม่ใช่มาการให้ข้อมูลอย่างเดียวเว้ยมีการแบบ train มีการแบบ เอาปัญหาที่คนส่วนใหญ่มีเอามาเจาะเลยว่าทำไมถึงทำกันเอามีตัวอย่างมียกตัวอย่างแบบคนที่อยู่ในคอร์สมียกตัวอย่างที่แบบเป็น case study ที่มันเป็นจับต้องได้แล้วก็มีการถีบให้คุณไปทำอ่ะผมมีวิธีการทำผมอ่ะที่จะถีบให้คุณลงมือทำเพราะว่า key มันคือการลงมือทำเพราะคุณทำลงมือทำแล้วคุณได้ผล ลงมือทำแล้วคุณได้ผลคุณจะมีกำลังใจแล้วคุณจะสนุกโอเค
ใช่